ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับบ่ายมื้อนี้นะครับ อากาศครึ้มดีนะครับ ได้รับภารกิจอีกแล้วนะครับ คนเวียกหลายครับบ่าวเรวัตตะพาเพลินนะครับบ่เคยว่างเว้นปานใดนะครับ มีเวียกมาเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ บ่ายนี้นะครับได้รับภารกิจนะครับ สิมาย้ายต้นบักเว่อนะครับ ต้นซ้ำเห็นนี่นะครับบ่น้อยบ่ใหญ่นะครับ ย้ายไปปลูกหม่องใหม่นะครับเพราะว่าหม่องนี้นะครับ อนาคตสิถมดินนะครับสิถมดินเพื่อที่สิสร้างบ้านหลังใหม่นะครับ อ่าหม่องปลูกพืชคุ้มดินที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละครับเห็นบ่ครับข้างบักทั่วนะครับป่ากล้วยนะครับ เพราะว่าดินถมไปแล้วบางส่วนนะครับ สิย้ายนะครับ ต้นบักเว่อแล้วก็ต้นบักนาวน้อยกกนี่นะครับ ย้ายไป พูนครับหม่องขั้นดินไกลๆพุ่นละครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนะครับขุดหลุมไว้แล้วนะครับสองหลุมนะครับ สำหรับอุปกรณ์ครับ ก็ใส่บักจกนี่แหละครับ จกอันนึงกับเสียมนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ้งครับว่าสิเฮ็ดจังไดแน่ อู้ กลัวสิได้ครับพี่น้องครับ จะต้องตัดหากออกแน่นะครับแต่บ่รู้ว่า หากที่เหลืออยู่นี่ เมื่อตอนนำไปปลูกยังเฮ็ดให้ต้นบักเวอร์เนี่ย ยังรอดมีชีวิตต่อไปบ่เนาะครับแต่ว่าผมก็เฮ็ดได้ซ้ำนี่แหละครับ เสร็จไปแล้วนะครับต้นแรก สำหรับต้นบักนาวครับก็เรียบร้อยครับเพราะว่าต้นบ่ใหญ่นะครับก็ขุดง่ายแน่จักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เล่นเอาเมื่อยคือกันนะครับ ชั่วสิได้ ครับหลังจากที่เฮา นำต้นบักเวอร์นะครับฝังลงดินเรียบร้อยนะครับ ดินให้แน่นนะครับ ป้องกันการล้มนะครับเฮาก็เอาเสือกนะครับ มาผูกนะครับเพราะว่าหามีลมแห้งนะครับ อาจจะให้ต้นบักเวอร์ของเฮาเนี่ยล้มได้นะครับ ต้นนี้ก็สิ เอาหลักปักไว้คือกันครับเอาเสือกมามัดคือเก่านะครับคุณพ่อหลักกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ
มันส่วนเลย
ขั้นตอนสุดท้ายครับ ตักน้ำนะครับไปหดนะครับ เพราะว่าหาฝนบ่ตกมานะครับ ป้องกันไว้ก่อนครับมันสิแห้งตายนะครับ น้ำกับน้ำฟรีนะครับ หดน้ำครับ น้ำฟรีครับน้ำไหลมาจากหมู่บ้านครับลงมาให้หน้าเจ้าของนี่แหละหน้าตีนบ้านนะครับน้ำบ่อึดครับ สำหรับภารกิจนะครับการย้ายต้นบักนาวและต้นบักเวอร์นะครับมาปลูกหม่องใหม่ก็เสร็จเรียบร้อยด้วยดีนะครับก็หวังว่าสิมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปนะครับออกใบออกหน่วยออกผลให้ได้อยู่ได้กินนะครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเรวัตตะพาเพลินเด้อครับพ้อกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ